เมื่อลูกค้าให้รีวิวครีมกันแดดอะลิเซ่สไตล์น้องปาล์ม
มาหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกันแดดของ ALESE นะครับ3 2 1 กันแดด ALESE ปกป้องผิวจากแดดแบบสูงสุดด้วย SPF 50 บวก PA บวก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  กันทุกแสง UV ทั้ง UVA UVB Blue Light IR ว้าว เดี๋ยวลองทาให้ดูนะครับ ถอดแว่นก่อน ว้าว ซึมเข้าผิวไวมาก คือทาทับเมคอัพได้เลยนะ อันนี้ผมแต่งหน้ามานิดนึง คือสะดวกมาก โปเช่ ดูสิ น่ารักไหม อย่าลืมนะครับ ปกป้องผิวสูงสุดต้องกันแดด ALESE เขาบอกให้โพส ท่าหล่อๆ
Wow, sexy.
หล่อแล้วเนาะ เจอกันนะครับ